สวัสดีครับวันนี้วินอยู่ที่หมู่บ้านล้านปี
หมู่บ้าน ลาดปีไม่ใช่
อะไร
หมู่บ้านลึกลับ
บ้านลึกลับ
เดินไปด้วยครับไปดูไม่ต้องซื้อตั๋ว Hidden Village นะครับส่วนสูงของนาย
ลิงบ่ายโมงจระเข้บ่ายสอง
เอาไม่เกินร้อยเข้าฟรีนายโอ้ยร้อยสิบแล้ว
งั้นดูทั้งลิงทั้งจระเข้เลยนะ
นี่มันนี่เลย
โอเคสองอัน พ่อซื้อสองอันเลย
จัดไป
ตู้ที่มีเกินร้อย
ใช่
ได้เดี๋ยวเราค่อย
โอเคตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วครับ
กวินน่าจะโดนต้นไม้กินคนนี่โผล่มาจากนี่
เฮ้ยไปดูต้นไม้กี่คนไปดูสิมันจะง่าบินไหม โอ้โหอย่างช้าเลย แคทเมีย
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
เมียแคท
เอาเมียแคทเหรอโอเคทำท่าสิ ทำท่าเร็วๆ สามตัวเลยตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม โอเค แล้วนี่ตัวอะไรคะเนี่ยแปลกๆ
คำคาเมเลียนเคซอป
คาเมเลียนเซราท็อป นี่เข่าเลย โอ้ my god อะไรนะครับไปเลยตึกๆ โอ้โหวิ่งไปไหนเนี่ยเจ้าวิน วิ่งไปไหนเนี่ย ฮะ ลูกเจี๊ยบ จะลูกเจี๊ยบบิน อะไรของนาย จาก ไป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  ไปไหนครับ
ขับรถ
ขับรถไปไหนครับรถแครอท
<laughs> ขับรถไป
ไปไปต่อเลย
ขับรถไปดูกระต่าย
นู่นปีนตั๊กแตนเลย
เดี๋ยวก่อน
ปีนตั๊กแตนก่อนเร็วๆเร็วๆอยู่ใกล้กันเร็วๆ คือไปนะจะไปได้สูงขนาดไหน ถ้าเป็นพ่อนะจะ balance ขึ้นเลย
ไหนทำให้ดูหน่อย เออเออเออเอา
ไหนแม่น้องมาจับกล้องสิครับจะถ่าย จะ balance ให้เด็กมันดู คุยกับเพื่อนเลยครับ เนี่ย
มันตัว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 นั้นที่มันยืนอ่ะ
ใช่ทำความสะอาดแขนขา ปี๊บ
เอาทำไมทำไม ไปดูตัวใหญ่กัน
ไป มากิ๊กอะไรอยู่ตรงนี้ โอ้โหสีหน้านิ่ง อันนี้สีหน้ายิ้ม สีหน้านิ่ง นิ่งนิ่ง นิ่งนิ่ง เออ มีคุณอะไรบ้างครับโอ้โหข้างใน จากตรงนี้เมื่อกี้ไปเล่นกับ ม้าตั๊กแตนตำข้าวมาในสวนนี่ โอ้โหมันใหญ่มากเลยครับมันก็กว้างนะสนุกเด็กน้อยเล่นสนุกอันนี้มีอ๋อถ่ายรูปปีผีเสื้อ อันนี้มีอุโมงค์หนอนยักษ์ เอ้ยมีดักแด้ด้วยเอ้ยไม่ใช่
มาดูนี่
ทางนู้นอีกโอ้โหเยอะแยะมากมายครับ มีตรงนู้นอีกเยอะอ๋อตัวนี้มีโซนเด็กเล่นกวินจองมาแล้วครับกวินจองมาแล้วแต่ก่อนอื่นต้องเฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ
อุโมงค์อุโมงค์
อุโมงค์ไป
ผ่านอุโมงค์เสือ
โอ้โห นี่มันหนอนยักษ์ เอา ดักแด้ ถ่ายรูปดักแด้วิ่งก่อน ออกจากดักแด้มาแล้วครับมาอะไร
น่ากลัวน่ากลัว
หมู่บ้านสัตว์เลี้ยงหมู่บ้านไดโนเสาร์
กลัวน่ากลัว
ว้าว โอ้โห นี่มันฝูงบิ้ง บึ้ง
ปึ้ง
ฝูงบึ้ง
พูดผิดไปเรื่อย
พูดผิดไปเรื่อยไม่ใช่ โอ้โหสุดยอด โหสำรวจแล้วหล่นใส่กวินหน่อยเถอะ อาจารย์ด้วงกว่างยักษ์ อะไรแม่อะไรครับ
นั่นไงแม่
นายนายเรียกแม่เหรอ นี่ไงแม่ อ๋อเป็นฝูงเลยครับ พี่มาอยู่กับแม่น้องเร็ว โอ้โหสุดยอด
สวัสดีค่ะว่ามันเหยียบเท้าอ่ะ
มีลูกด้วยมีลูกด้วย
ว่ามันเหยียบเท้าจังอ่ะแม่
จับเลยแล้วตัวนี้สองสี
โอ้ยกระโดดอ่ะอะไรกระโดดอ่ะ
โอ้สุดยอดครับ
อะไรครับ
แกะอ้าวตัวนี้ไม่มีขน
โอ้โหเป็นฝูงเลยครับ
ขนมาหรือเปล่า
เฮ้ยพวกนายมาจากไหนอ่ะพวกนาย
หิวโหยเหลือเกิน
ฮะ โหกระโดดด้วย
โอ้โห
อย่ามาทางนี้
เต็มเต็ม เต็มเต็ม
อย่าอย่า
อ้าวลบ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 คุณเห็นฉันหรือเปล่าเนี่ย
คุณเห็นฉันหรือเปล่า
คุณเห็นฉันหรือเปล่า
โอ้โหตัวสุดท้ายมีสองสีสามสีกวิน
โอ้ยสามสี
เออ ว่าไงเพี้ยน
แกะมันจะเป็นตัวตัดหญ้าไม่ต้องใช้เครื่องตัดหญ้าใช้แกะกิน
Hidden Village Chiang Mai โอ้นี่ไงกวิน มาถ่ายภาพปกตัวนี้ไหมนี่มันกระโดดขึ้นเลย เดินสูง จัดไป รถไฟ ปูปูชิกระชักไม่ใช่
เอ้
มาดูนี่เจออะไรเจออะไร
ไปไปไป เจออะไรครับ วาก วาก
ใจด้วยใจด้วย มาด้วยใจด้วย
โดนงูรัด
ช่วยด้วย วิ่งครับ สองตัวนี้กำลังจะสู้กันไปข้ามไปห้ามมาหน่อยเร็วไป ห้ามหน่อย
อะไรของเขาจะทำหัวใจกัน
อ้าวแล้วหัวใจแล้วโอเคงั้นปล่อยเข้ามา อือหืออือหือ ทำอะไรครับ
ขึ้นหน้าบน
แอปเปิลเหรอไม่ใช่เหรอ อาจารย์แอปเปิลจริงด้วย
เฮลเฮล
เฮ้ยเสียงมาจากไหน
เสียงใครเนี่ย
เสียงมาจากไหนครับแม่น้อง
ดูสิ
เฮ
ทางไหน
ล
เฮ้ย
นี่หรือเปล่า
เฮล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 
เย้ย เฮ้ยไปทำอะไรตรงนั้น
เฮ
โอ้
นี่นายโดนมาเข้ามาแกงลิงง่าไปแล้วเหรอ
ลเฮล
เฮ้ยดึงออกมาดึงออกมา มามาจับแขนดึงออกมาเร็ว จับแขนมาอึบอึบ อึบอึบอึบ มา
ไม่เอาไม่
มา อะไรเนี่ยกวินมาดูเลยนี่เร็ว มาดูเร็วมาดูเร็ว
อุ้ยขึ้นมาแล้วตัวนั้น
เห็นไหม โอ้อยู่ตัวนี้เอง
โอ้ยตกใจ
โอ้ย
โอ้ยพี่เสื้อเต็มเลย
โอ้ย
มีปลาด้วยไม่ได้กินปลาเหรอจระเข้
ตกใจ
โอ้ยเหนื่อยไงเหนื่อยคอตัวนั้นอ้าปากร้อแล้วนุ่น
โอ ถ้าทำกล้องหล่นนี่กวินไปเอานะ
ไม่กล้า
ปีตัวมือ
ขยับลงไปแถวข้างล่างก็ได้ครับผมไปอยู่ใกล้ๆเลย
อ๋อไปไหม
ไม่ต้องกลัวครับน้องลิงของเราใจดีใจดีครับผม
โอ้โหเจ๋ง เอ้ย ลิงใจดี
นี่
โอ้โห
เข้ามาหาท่านผู้ชมแบบนี้เลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับเออสวัสดีครับ
พาน้องมาถ่ายรูปแล้วนะครับ
อ่ะนี่เลยครับใจดีครับผม
โอเค โอ้เอา เป็นไงครับเป็นไงครับ
ถ่ายไปครับผมให้น้องนั่งที่เก้าอี้ได้เลยครับ
ลิงเป็นไงมั่ง เจ๋งโอเค
เยี่ยม
เอาเอา เอา
อ่ะออกแรงหน่อยเร็วน้องสดานี่น้องสดาเราจะหมุนลูกมะพร้าวครับผม
โอ้โห
อ่ะนี่โอ้โหแรงไม่ออกครับผม ขยับมาทางนี้เลย
สวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยววิ่งโชว์วิดพื้นก่อน
โอเคเริ่มครับไปพื้นพื้น
เอาวิดพื้น วิดพื้นเลย
อ้าวเตรียมรับ
วิดพื้นอึ๊บ อึ๊บ
นี่โอ้โหดูน้องดู
โอ้โห โอ้โห โอ้
เอ้ย
เอา
นี่อะไรเพื่อนๆนับหนึ่งสอง
เอาวิดพื้นเอาแข่งกันแล้วครับแข่งกันแล้วครับ ฮึบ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  เก้าเก้าสิบเฮ
เรียบร้อยโอ้ ตบมือให้สุดหล่อเลยแม่
้เก่งมาก
เช็ดด้วยโอ้โหมาเลยแพ้ครับมาเลยแพ้
เออเก่งมาก เอาสลับสลับ
ฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นด้วย
กวินไปสลับครับกวินไปสลับ
อ่าสลับให้หมดสลับให้หมด
สลับไปเออ
อ่าสลับฝั่งนู้นด้วยสลับฝั่งนู้นด้วย
เอาอีกเอาอีก
โอเค อ่า
เยี่ยมมาก
โอเคครับผมขอบคุณครับ
โอ้โห ตอนนี้ทำอะไรครับ
ตอนนี้กำลังทำอะไร
เดี๋ยวน้องวินจะชุด
โอ้
เอาหนึ่งชุด
โอ้ยดังเลย
แน่หน่อย
นี่ดังเลยอะ
ลูกที่สอง นับหนึ่งสองชุด
โว้ วสุดยอด
ลูกที่สาม เล็กกระดิ่งเรียบร้อยโอ
โอ้โหดังไปเลยครับ
แถมไหมมีแถมไหมมีแถมไหม ลูกที่สี่เรียบร้อย
โอ้โหสุดยอด
เดี๋ยวเราไปเร็วออกแรงมาเร็ว
โอ้
ลอกยาวๆ
ไปเลยเจ้าหนู โอ้ เอ๊ะ
ลอกยาวๆหน่อยแล้ว
โอ้
ไอ้
โอ
แม่ท่านผู้ชมอุตส่าห์เชียร์แอบกลัวแย่งจักรยานอีก
้
ไม่มองหน้าเนี่ยปั่นจักรยานไปมองหลังตลอดเลย
โอเคครับผมขอบคุณครับท่านผู้ชมก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับเอาละครับการแสดงของน้องบินของเราในรอบนี้ก็ได้จบแล้วครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ โอ้โห การแสดงลิงไงบ้างครับ
สนุก
สนุกมีชอบไหม
ชอบ
เดี๋ยวก่อนจะไปแสดงจระเข้เราไปเล่นข้างในกันต่อไป
With this page 你好，
Have fun with this place
这里是
นี่ฮาวแล้ว
Hidden Village.
อุ้ยหลบตรงไหนดีเนี่ย
นี่ฮาว Welcome to
ไปสนามเด็กเล่น เร็ว
Hidden Village ไปวิ่งไป วิ่งไปวิ่งวิ่ง
เราตั้งไว้รอบ
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยมาดูนี่ก่อน นี่มันตัวอะไร เฮ้ย ตัวอะไร ขึ้นไปฮึบ
ปกติขึ้น
เออขึ้นไป ขึ้นไปก่อนเลย เดี๋ยวตามไป เฮ้ยมีแทมโปลีนด้วยกวิน
เราต้องขึ้นไปหลบข้างบน
ไม่ต้องตามมาแล้วเร็วๆ
เราต้องขึ้นไปหลบข้างบน
โอ้โห โอ้โหเจอที่ balance ครับ ข้ามไปเลย ไหวไหมไหวไหม โอ้โหมีสามเหลี่ยมนี้ด้วย นี่ไหวไหม
ไหวครับไหวไหว
ไหนดูสิ ไหวจริงหรือเปล่า ฮึบ ฮึบโอ้โหเฮ้ยไหวจริงด้วย ไม่ธรรมดา เดี๋ยวอย่าเพิ่งลง เก๊กท่าถ่ายรูปก่อน เอาหันหน้าข้างนี้สิครับ มา โอ้โหปีนครับปีนปีนในบ้านต้นไม้ โหที่นี่นะสุดยอด
อยากลงไปแล้วอ่ะ
ก็มาดิครับ อิ้ว ไปไหนครับ
ไปไปที่ไหนก็ได้
งั้น ไปแท็กจักรยานครับ ปู้จิกกระชักกระชิกกระชักกระชิกกระชัก นี่เล่นไม่กลัวฝนเลยเนี่ยเราสองคนเนี่ยดูแม่น้องก็หลบฝนอยู่ตรงนู้น คนอื่นก็หลบฝนอยู่ตรงนู้น คนอื่นหลบฝนอยู่ตรงนู้น แต่เจ้าสองคนนี้เล่นอะไรตรงนี้เนี่ย
เห็นว่าพี่เจออะไร
ไปรีภัยฝน
พี่ว่าพี่เจออะไรอยู่
อะไรครับ นี่ไงต่อยมวยต่อยมวยต่อยสอสอสอต่อยต่อยเอา เขาเล่นกันแบบนั้นเหรอ
นี่ไงพี่เจอแล้วที่รีบไผที่รีบไผ
นายรีไผ
นี่ไงตรงเนี้ย
บ่อทรายไปจัดไป ใส่ไปเลยใส่ไปครับ โอเคเล่นไป เควิน เควินเทมโปลีนไหม ไปเร็ววิ่งมาเลยเร็ว ไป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  เอาจบเลย อาจารย์ เรามาทำอะไรครับ
ตัวจระเข้โชว์ซึ่งไม่มีใครเลย
จระเข้โชว์ โชว์นอนหลับ โชว์นอน
นิ้วเข้าไปแล้วออกมาครับไหม
อ้าวสวัสดี
โอเค กล้องพร้อม one two three
โอ
ยังอ้ยู่รอดปลอดภัยไหมคุณหมอ
โอ้
แขนกันไปเลยนะครับผม
ล้วงคอจระเข้
โอเคพอมาเสริมขอคุณหมอล้วงคอโชว์ท่านผู้ชมหน่อยครับผม
เฮ้อ
โอเคเดี๋ยวถ้าเจออะไรข้างในก็เอา ออกมาฝากสุดหล่อด้วย โอเค กล้องพร้อม
โอ้
คุณหมอเช็คจระเข้พร้อม
เรา
โอเค one two three เชิญ
โอ้
โอ้
ขอเสียงตบมือคุณหมอหน่อยครับผม ขอบคุณ three เชิญ
แม่อยากจะตุ้งนะ
โอ้
ขอเสียงตบมือคุณหมอหน่อยครับ
เกวิน Dinosaur Village ว้าวไปเลย
โอ
สุดย้อดเริ่มจากตัวหัวโป๊กก่อน
ต้องทำท่าไงก่อนเข้าเนี่ย ท่าไงกวิน
หัวโป๊กเลยไหม
โอ้
อยู่ตรงกลางหน่อยครับตรงกลางหน่อย ว้าวเออใส่เลย
ใส่เออผม
ใส่เลยฝนตก โอ้โหไป เรื่องที่ตัวอะไรครับ
ทีเล็ก
มีตัวอะไรบ้างครับโอ้หัว เอ้ยนี่อยู่ในหนังสือของนายนะจำชื่อไม่ได้แน่ๆ
คืออะไรอ่ะ
เจ้านี่คือซิตโกซอรัส
ชิเตโกชอชิเตโกชอละ
นั่นด้วยเหรอสีไหน
เฮ้ย ไม่ใช่แมมมอสอันนี้อะไรครับกวิน เนี่ยตัวเนี้ย
แฟคิโอ
เนี่ยมันกำลังมันกำลังล่ากันเนี่ย
ทีเล็ก
ไปดูสิ
ไม่ใช่
ทีเล็กเสือไม่ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้เหมือนไทรเซราทอปแต่ไม่ใช่ นู่นไทรเซราทอปนอนอยู่ตรงนู้นเนี่ย อันนี้มัน ตัวอะไรครับมันล่าอยู่เนี่ยตัวอะไร
ออเพช
เห็นไหมครับ raptor มันล่าลูกมันเราเจอ raptor ต้องทำยังไง เจอ raptor ทำแบบนั้นเหรอข้างหลังนายก็มี เออ
มาแล้วลูกไดโนเสาร์ นี่ไดโนเสาร์พันธุ์อะไรคะเนี่ย
เอ็งเอ็ง
สังเกตจากมือพ่อว่าพันธุ์อะไร
ลูก raptor
แรปเตอร์
ลูก raptor ร้องแบบนี้
อืม
ไปเดี๋ยวจะพาไปหาพ่อกับแม่ raptor มา อันนี้ตัวอะไรครับ
ไอ้ที่น้องมันไม่ขยับได้เลยเชื่อ
แองคิโลซอรัสเซนเซอร์ไม่ทำงาน แองคิโลไม่ทำงาน ส่วนเจ้าตัวนี้ล่ะมาดู เฮ้ยไป ตัวนี้มันกำลังขยับขยับอยู่ เอา เกวินตอบก่อนตัวนี้ชื่ออะไรครับ ไทรเซราทอปส์ เสียงอะไร จาก นี่ออกจากไข่เลยเหรอ โหตัวนู้นตัวพ่นพิษได้ ไปดูกันวิ่งเร็ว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 วิ่ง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  โอ้ จะพ่นพิษไหมเนี่ย ไดโลโฟซอรัส โอ้โหไปด้วยความเร็ว โอ้ อันนี้ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยคาแรปเตอร์ เวลซีแรปเตอร์
ไม่มันเป็นลายนี่ไม่ใช่แล้วก็อยู่ตรงนั้น
ใช่อันนั้นลายบลู อันนี้ก็เวลซีแรปเตอร์ครับ โอ้นี่ไง เฮ้ยส่วนนี้อะไรครับ
พ่อ
ตัวนี้ตัวอะไรครับ
ไดโนเสาร์
คาโนทอรัส
ที่มันมีรังนกอยู่
ใช่ชื่อภาษาไทยมันคืออะไรคาโนทอรัส
วัวกินเนื้อ
ใช่แล้วเจ้าวัวกินเนื้อสังเกตได้จากเขา
อ๋อ
พ่อครับ
โอ้
พ่อ
ครับ
พี่จะบอกพ่อว่าพี่เป็นลูกของกู
เป็นลูกของปู
ลูกของบู
อ๋อลูกของบูใครครับ ว่ายในลูกของบู ใช่ลูกของบูชื่อว่า เบต้าหรือเดลต้า
บูอยู่นี่
โอ้ มีเขาแต่ว่าขาเล็กนิดเดียวครับคาโนทอรัส มาเร็วเดลต้า โอ้โหโอ้โหตามไม่ทันเลยเจ้าเดลต้า ส่วนเจ้าตัวนี้ชื่อ
สยามโมชอรัส
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ไดโนเสาร์ในประเทศไทยครับ
อะไรอ่ะ
อะโลซอรัสไง มันจะสู้กับอะไรเนี่ย
สไปโน
สเปโนซอรัสมันจะสู้กันแล้ววินมาห้ามเร็วไปห้ามอยู่ตรงกลาง ห้ามไว้ เจ้าเดลต้าเจ้าอยากเจอแม่เจ้าไหม อยากเจอหรือไม่อยากเจอครับ โอเคไป วิ่งไว้ นี่ไงแม่ของเจ้าบลูอยู่นี่เอง มีตั้งสามบลูเนี่ยบลูตัวไหน ฮะ ไม่ใช่เหรอแล้วตัวไหนใช่ ตัวนู้นหรือเปล่าโอ้บอลเริ่มเทิมเลยเนี่ย โอ้วินเราเข้าไปดูใกล้ๆครับเทียบดูว่ามันตัวใหญ่ขนาดไหน นี่มันซุปเปอร์ใหญ่เลยอะ เกวินเขาเจอตัวนู้น ไม่ใช่บลูนะ ตัวที่มีหงอนข้างหลังครับชื่ออะไรอะสีแดง
พาราโคโลโลพัส
ฮะเอาให้มันชัดๆ
พาราโคโลโลพัส
พาราซาโรฟัสโอเคแล้วตัวนี้ล่ะที่มันยกขาขึ้นเนี่ยว้า
อามังกาชอรัสหรือเปล่า
อันนี้กิ้งก่ามากาตัวใหญ่ตัวสั้นกว่านี้อันนี้คือ
ดิโป
I'm a super duper dinosaur
ดิฟโลทุกคน
นี่ถูกต้อง
ดิพเนอร์ ทำมือ
ดูมือ ทำมือเหมือนลูกมัน
อื
แล้วบอกด้วย M R นะ
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรไดโนเสาร์พันธุ์นี้
พาพาราโฮโลโลพาส
พาราโลโลปาราโลโลฟัดมัน
มันตัวนู่นตัวที่มีหงอน
มันมีหงอนไอตัวนี้
อามายาชอรัส
มายาซอร่า แอมอามายาซอร่ามามา I'm take care of my baby ไปหาแม่แล้วเจเดลต้า นี่ไงตัวจริงของอามากาโซลัส กิ้งก่าแห่งอามากา ส่วนเจ้าตัวนี้กวิน
เดลต้า
อะไรครับเจ้าเดลต้าเจ้านี้ชื่ออะไร ชื่ออะไรครับถาม
โอวิเลเตอร์
เออถามกรุณาตอบภาษาไทยมันเป็นช่องแห่งความรู้ตอนนี้ช่วงเวลาแห่งความรู้จะมาอังอังอยู่
ให้ความรู้ ให้ความรู้เพื่อนๆที่มา
มาอังอังอะไร
ดู
โอวิเลเตอร์แปลว่าอะไรครับ
คลิปกวิน
เห็นไหมแม่น้องบอก
เจ้าขโมยไข่
เออเจ้าขโมยเจ้าขโมยไข่แม่น้องบอกว่าต้องให้ความรู้
ให้ความรู้คนที่เข้ามาดู
กับคนที่มาดู
เจ้า
ใน
เจ้าเจ้าขโมยไข่
นี่ล่ะเจ้าตัวบินได้
ไม่รู้จักตอนนี้
บินได้วินรู้จักดีวินเคยปั้นมันอยู่
จาก
นี่ไม่ใช่ศิลาในตอนนะ
ใช่
มันผิดเทราโนดอนมันต้องมีหงอนด้วยตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ผิดครับ
ทีราโนดอน
เขาเขียนว่าเทราโนดอนแต่ไม่ใช่
นี่ไงมีหนอนเลยนะ
เริ่มจากทางเข้าครับไปจนถึง ปึ๊บแม่น้องไม่ใช่หัวทีเล็กซ์ แล้วก็เป็น โหเป็นหุบเขาไดโนเสาร์
หืม
ตัวนี้คือส่วนหนึ่งของ Hidden Village
ใช่
Hidden Village มีของเล่นมีของให้ถ่ายรูปเยอะมากมายแล้วก็มีไดโนเสาร์อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีโชว์จระเข้มีโชว์
ยิง
ลิง ข้างในนู้นก็จะมี donkey มี chicken มี อ่า pony pony ขี่ได้ครับ ช่วงนี้วินมาวันธรรมดาก็ไม่ค่อยมีคนแต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์คนเยอะแน่ๆเลย ปะ ตอนนี้พ่ออธิบายจบแล้ว ถามความรู้สึกวินครับเป็นยังไงบ้าง
สนุก
สนุกมีชอบไหมครับ
ชอบ
ที่นี่ชื่ออะไรครับ เอาภาษาไทยก็ได้ถ้านึกภาษาอังกฤษไม่ออก
บ้านล้านปี
บ้านล้านปีไม่ใช่
หมู่บ้านล้านปี
หมู่บ้านลึกลับ
หมู่บ้านลึกลับ
ใช่ภาษาอังกฤษคือ Hidden Village Chiang Mai โอเค แล้ว วินควรจะแนะนำเพื่อนๆมาไหม
ใช่
มันสนุกมากควรจะมาวันไหนครับ
ใช่ วันวันเสาร์อาทิตย์หรือวันธรรมดาก็ได้
อ๋อเหรอครับถ้ามาวันธรรมดาคนเยอะไหมครับ
ไม่เยอะ
ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ล่ะ
เยอะมา
มีของเล่นด้วย
กเป็นกองทัพ
เป็นกองทัพเลยเหรอมีบ้านลงบ้านลมอะไรด้วย
แต่ว่าปิด
โอเคงั้นก็ ลากันที่นี้ครับ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
แชร์ได้ไหม like and share and subscribe ได้ไหม
โอเคสามอันเลย
ตามมาเลย Bye bye see you next one
หืม
เออ อ้าวกวินโดนแกล้ง มากวินกับแม่น้องใครโดดสูงกันเร็ว มาตรงกลางเลยเจ้าวิน
แม่แล้วต่อคนละจังหวะกันดีกว่า แม่ต่อคนละจังหวะ
พวกนายทำไมพวกนายต้องมาวางมุมกล้องกันเองด้วย เอ้า
เออ
เอาวิธีการเอง
หายใจไม่ออก
เดี๋ยวกลางมือเลย front flip <laughs> เจ๋งเอาไหม front flip
โอ้
เฮ้ยเจ๋ง
ย
backflip
ทำไม่ได้
ฮะ
ทำไม่ได้
โดดแล้วก็ no hand เอาก็ดูก่อนสิ เอ้ยเจ๋ง
แม่เร็วกระโดดเลย กระโดด
เออจับไป
คือว่า
เอ้ยเอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีกเอาอีกเอาอีก
แม่ถึง
เอาอีกเอาอีกเร็วเร็วเร็วเอาอีกเอา
ไม่เหนื่อย
ไป โชว์เลย
ขาต้องแข็งแรงมากเลยนะเนี่ย
วิบวิบ วิบ
แม่เอาอีก